สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยสวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะ ทางเพจ Facebook ของเรานะคะ วันนี้สาวน้อยตื่นเช้าอารมณ์ดีอาบน้ำปะแป้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะวันนี้ เอ้ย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  <laughs> ดูค่ะดู โอ้โห อาบน้ำปะแป้งแต่เช้าสดชื่นนะคะ วันนี้อารมณ์ดีหน้าตาแจ่มใสนะคะ สาวอรทัย นี่แป้ง แป้งส่วนตัวนะคะ แป้งส่วนตัวของสาวอรทัยนะคะนี่ โอ้พุ่นอะพุ่นอะนี่เตรียม <laughs> เตรียมลงกระทะได้ <laughs> ปะแป้งชุบแป้งแล้วนะคะนี่ โอ้โห โชว์บั้นท้ายด้วย มีโชว์บั้นท้ายด้วยนะคะนี่ พุ่นอะพุ่นอะ <laughs> เอ้ยอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีนะคะ ทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามานางอารมณ์ดีแจ่มใส นี่นะ มีโชว์ มีโชว์บั้นท้ายด้วย มีโชว์บั้นท้ายด้วย ไหนดูสิ ไหนดูสิ ยังไง เช้านี้อารมณ์ดี สดชื่น ใช่ไหม <laughs> อะไร ปะแป้งยังไม่เต็มหน้าเลยนะคะนี่ <laughs> ฝั่งด้านนู้นยังไม่เต็มนะคะ แป้งยังไม่เต็ม <laughs> อันเน่ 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 <laughs> ดูนะคะ ดูค่ะพี่ๆแม่ๆค่ะ <laughs> ดูค่ะ นี่ ตื่นเช้ามาอารมณ์ดีนะคะ <laughs> อึบปั่นนะ <laughs> พูดนะ อารมณ์ดีค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้โห <laughs> โอ้โห <laughs> ผายลมด้วย <laughs> เออ <laughs> พูดอะพูดอะพูดอะ <laughs> เฮ้ย <laughs> เออ พูดอะพูดอะ <laughs> อืม เดินตามพ่อเลยนะนั่น ชวนพ่อเล่นด้วยเหรอ โอ้ย พ่องานยังไม่เสร็จเลย ชวนพ่อเล่นด้วยนะคะ แต่ว่างานพ่อยังไม่เสร็จนะคะนี่ เออ ทักทาย อ่ะ ทักทาย <laughs> นี่ มาค่ะพ่อ มาค่ะพ่อ นี่นะคะ ชวนพ่อเล่นด้วย พ่อไม่เอาด้วยนะคะนี่ พ่อทำงาน พ่อเก็บ เออ ยังไม่เสร็จเลยนะนี่ อุ๊ย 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 <laughs> ดูนะคะ <laughs> บริหารมือด้วย อ่า ออกกำลังกายมือแต่เช้าเลยนะคะ พี่อรทัย ออกกำลังกายมือแต่เช้าเลยนะจ๊ะ นี่พี่อรทัยสุดยอดเลยนะคะนี่ อารมณ์ดีแต่เช้านะคะพี่อรทัย โอเคนะคะ ในคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี เฟซเฟซบุ๊กของเรานะคะ ของน้องอรทัยของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในเพจ Facebook ของน้องอรทัยด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอนะคะ สาวสวยของเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะ อ่า แม่ขวัญขออนุญาตลงคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ